สวัสดีครับพบกับผมเซลล์พลพระนครอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชม รีวิวนะครับเจ้า mu-x Active นะครับที่จะส่งมอบวันนี้ช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมงเก้านาทีนะครับหลังจากที่ช่วงเช้าเนี่ยเราส่งมอบ สี่ประตูสูงเกรด Z ไปแล้วนะครับเมื่อเช้าเรารีวิวกันไม่ทันนะครับเพราะว่า ตั้งใจว่าจะรีวิวเมื่อวานฝนตกนะครับผมเนาะ ฝนมันตกแล้วรถก็เยอะด้วยแล้ววันนี้ส่งมอบกันประมาณ9คันนะครับก็ไม่ทันจริงๆช่วงเช้านะครับก็เดี๋ยวดูภาพกันแล้วกันนะครับแล้วมาดูเจ้านี้กันก่อนนะครับตอนนี้เราส่งบ่ายโมงนะครับก็จะมีเวลานะครับตอนนี้ก็ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับหลังจากดูเหงื่อผมได้เลยนะฮะ เหงื่อแตกนะครับตอนนี้ก็ ทำความสะอาดเป็นรอบที่3นะครับเพราะว่าฝุ่นเยอะมากๆนะครับเนาะมาจอดไว้ฝุ่นก็เยอะนะครับเนาะตัวนี้นะครับเป็น Active นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับราคาอยู่ที่ 1,154,000 บาทนะครับลูกค้าซื้อสดนะครับคันนี้นะครับซื้อสดเมื่อวานก็จ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ จ่ายเงินเรียบร้อยดูรถเรียบร้อยครับแล้วก็วันนี้ฤกษ์สะดวกของลูกค้าก็อยู่ที่ บ่ายโมงเก้านาทีนะครับ ก็ วันนี้คันนี้ไม่ได้แต่งเติมอะไรนะครับเราเพิ่มอย่างเดียวก็คือนี่ฮะด้านหน้านะครับ ลูกค้าอยากได้ไฟตัดหมอกนะครับก็เราก็ ทำให้นะครับเป็นไฟตัดหมอกนะ นอกนั้นก็เดิมๆเลยนะครับเดิมๆไฟเดิมล้อเดิมนะครับเบาะเดิม เพิ่มเติมก็คือ ตัวนี้เราเพิ่มเติมให้นะครับเป็นด้านในเนาะ เราติดกล้องบันทึกหน้าให้นะครับ เป็นกล้องบันทึกนะครับผม นะ สังเกตกล้องบันทึกนะครับแล้วก็จะมีแมว2ตัวนะครับยืนดุกดิกดุกดิกอยู่ข้างๆนะครับนะฮะก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะเป็นแมวนำโชคนะครับ น่ารักทีเดียวนะครับ ครับให้กับพี่โตนะครับ แล้วก็พี่โอนะครับผมแล้วก็น้องโอ๊ตนะครับ ก็ บ่ายโมงเก้านาทีนะครับเป็นฤกษ์สะดวกนะครับ เนาะก็เดี๋ยวประมาณสักเที่ยงครึ่งประมาณเที่ยงแล้วก็ ลูกค้าจะเข้ามาเซ็นเอกสารก่อนนะครับหลังจากที่เมื่อวานจ่ายเงินไปแล้วนะครับ เนาะ ภายในก็ เดิมๆครับตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งครับพิเศษอย่างหนึ่ง ตอนนี้ผมพิเศษให้พี่โตด้วยนะครับก็จะเป็น3ล็อกนะครับเป็นล็อกกันขโมยเนาะ ซึ่งปกติ mu-x ก็จะไม่มีให้นะครับ ก็พิเศษให้พี่โตเนาะนะครับ เป็นล็อก3ล็อกนะครับล็อกกันขโมยนะครับ ล็อกเบรกนะครับ พิเศษให้เลยเนาะ ก็มีคิ้วกันสาดนะครับล้อเดิมนะครับไม่เพิ่มเติมอะไรอันนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับ ภายในก็ สวยงามนะครับด้านหลังนะครับก็ ติดเป็นพรม 3D ให้นะครับนะฮะตัวนี้ ครับ พรม 3D นะครับ ก็โอเคโดยรวมมีเสน่ห์นะครับรถเดิมๆเนี่ยสวยงามนะครับ บางท่านก็ชอบแบบเดิมๆไม่เพิ่มเติมอะไรนะครับ เดิมๆยางอะไหล่เดิมๆนะครับ สวยงามนะครับรถคันนี้นะฮะแต่ว่าทุกคันไหนที่อยากได้แบบแต่งจัดเต็มล้อแม็กเบาะหนัง ไฟตัดหมอกแรปหลังคา เราจัดให้ได้หมดนะครับตามงบประมาณเลยนะครับนะ แล้วก็ อยากฝากไว้นิดนึงนะครับตัวนี้ เนาะ mu-X นะครับวันที่1พฤศจิกายนนี้ปรับราคาขึ้น 20,000 บาทนะครับใครที่ มี plan จะออกรถนะครับอย่าคิดน้อยอย่าคิดนานนะครับนะคิดให้มากนิดนึงนะครับนะครับเพราะว่า 20,000 นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะเงิน 20,000 นะครับนะ ปรับขึ้น 20,000 นะครับ แล้วก็ แคมเปญเนี่ยจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเนาะแคมเปญจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเนื่องจากว่ารถ mu-X เนี่ยทุกรุ่นนะครับค่อนข้างที่จะขายดีนะครับโดยเฉพาะเจ้า Active นะครับเพราะว่าลูกค้าซื้อไปแต่งแบบจัดเต็มก็มีนะฮะใช้งบประมาณไว้เท่าไหร่นะครับแบบใครที่ชอบแต่งรถนะครับก็ แนะนำไปรุ่นนี้นะครับเนาะเดิมๆ เอาไปแต่งเอาอยากได้อะไรก็แต่งเพิ่มได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอรอบบ่ายโมงอีกทีนึงนะครับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ isuzu เซลล์พลพระนครนะครับแล้วก็ อีกเพจหนึ่งนะครับก็จะเป็นเพจ isuzu บางพลีคู่ซี้ออนไลน์นะครับ นะดูดีนะคู่ซี้ออนไลน์นะครับแล้วก็เพจ isuzu เซลล์พลพระนครนะครับจะมีอยู่2เพจด้วยกันแล้วก็ติดตามได้ทางแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Instagram นะครับ Line นะครับ Facebook ได้หมดเลยนะครับมีทุกช่องทางนะครับเข้าไปติดต่อสอบถามกันได้นะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 095-898-4892 นะครับหรือเบอร์ 087-830-9935 นะครับก็จะเจอผมนะครับ 095-898-4892 เซลล์พลพระนครนะครับแล้วก็ จะเป็นเซลล์ตุ๊กตานะครับ เซลล์ตุ๊กตานะครับก็ 087-830-9939 นะครับกับ isuzu บางพลีคู่ซี้ออนไลน์นะครับนะก็ฝากติดตามกันได้ด้วยนะฮะ ปี 2023 ค่อนข้างที่จะ บางลงใกล้จะหมดเต็มทีนะครับนะใครที่ชอบแบบ 2023 รีบเลยนะครับใครที่ชอบ 2024 ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ 2024 กำลังทยอยเข้ามาแล้วแล้วก็มีจองเข้ามาบ้างแล้วนะครับเนาะก็โอเคฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกันให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ช่วงบ่ายโมง 9 นาทีนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ